โอเคครับผม นี้ก็ทำการถอดซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ลูกค้าส่งมานะครับ อันนี้เป็นส่งมาเคลมนะครับผมเพราะว่า มาเคลมรอบสองนะครับ เพราะว่าสูบไปแล้วแรงดันมันไม่ขึ้นนะครับ ก็จะทำการ test ด้วยการ ใช้สายของลูกค้านะครับ แล้วก็อุดปลายนะครับ แล้วก็บอกลูกค้านะครับ ไอ ชุดหัวควิกนี้นะครับ มันรั่วแล้วนะครับ ผม ผมก็เลยทำการถอดออกนะครับ แล้วก็ใส่ต่อสายตรงเลยนะครับ ไม่ต้องผ่านควิกนะครับผม ก็ทำการเปลี่ยนชุด O-ring ให้เหมือนเดิมครับผม ทั้งยกยกชุดให้เลยนะครับผม ในการ จะขอ test สักประมาณ ห้าพันนะครับ รอบนี้นะครับผม โอเคครับไปครับ ขอ test สักห้าพันนะครับผม โอเคครับ โอเคครับ อยู่ที่ห้าพันแล้วนะครับผม ขอปล่อยลมนะครับผม ส่งงานครับผม